วันเอดส์โลก สัญลักษณ์วันเอดส์โลก โรคเอดส์เกิดขึ้นได้อย่างไร กลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโรคเอดส์ ระยะของโรคเอดส์ ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับโรคเอดส์ สถานการณ์เอดส์ทั่วโลก สถานการณ์เอดส์ในไทย การป้องกันโรคเอดส์ สัญลักษณ์วันเอดส์โลก โบสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของวันเอดส์โลกที่ใช้กันทั่วโลกเพื่อแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์เกิดขึ้นได้อย่างไร เชื้อ เอช ไอ วี จะเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันโรค กลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโรคเอดส์ ผู้สัมสอนทางเพศหรือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้มีเชื้อเอดส์หรือกลุ่มรักร่วมเพศ ผู้ติดยาเสพติดโดยใช้กระบอกเข็มฉีดยาหรือเข็มฉีดยาเดียวกันกับผู้ป่วย ระยะของโรคเอดส์ ระยะติดเชื้อโดยไม่มีอาการ ผู้ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆออกมา ระยะนี้จะตรวจพบผลเลือดเป็นบวกและมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นให้เห็น ระยะนี้ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะถูกทำลายลงไปมาก ทำให้เป็นโรคต่างๆได้ง่าย ความเชื่อที่ผิดกับโรคเอดส์ เชื้อ เอช ไอ วี ไม่สามารถแพร่สู่กันได้โดยการติดต่อในชีวิตประจำวันกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สถานการณ์เอดส์ทั่วโลก โรคเอดส์เริ่มเป็นที่รู้จักในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โดยพบที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กำเนิดในบริเวณทวีปแอฟริกาตะวันตก สถานการณ์เอดส์ในไทย ผู้ป่วยเอดส์และผู้เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ลดลงกว่าในอดีตที่ผ่านมา การป้องกันโรคเอดส์ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ รักเดียวใจเดียว ก่อนแต่งงานหรือมีบุตร ควรตรวจร่างกายและปรึกษาเรื่องโรคเอดส์จากแพทย์ก่อน ดังนั้นจึงได้มีการพยายามหามาตรการเพื่อป้องกันและหยุดยั้งโรคเอดส์ให้เป็นผลสำเร็จ โดยองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเอดส์โลก